ไม่รู้ผัดกะหล่ำภาคเหนือจังหวัดอื่นทำแบบไหน
แต่บ้านฉันทำแบบนี้ เมนูผัดผักต้องใช้น้ำมันหมูเท่านั้น หอมมาก หอมเตียมหรือกระเทียมต้องตุ๊บก่อน ส่วนหอมแดงเราก็ซอยตามลงไป
ผัดจนหอมแดงหอมเตียมกระเทียมหอม
ใส่หมูสามชั้นติดมันติดหนัง
ขั้นตอนการปรุงรส
ถอกซีอิ๊วขาวไป 2 จ๊อน ถอกซอสฝาเขียวอีก 2 จ๊อน
โจนพริกหยวกเขียวซอยตามไป
กวนวนไปจนพริกหยวกโยม
โจนกะหล่ำที่ซอยไว้ตาม
ในส่วนของกะหล่ำซอยเราจะซอยแบบย่อยๆ ขั้นตอนการปรุงรสยังไม่จบเท่านี้ หลังจากการกวนสักพักหนึ่งฉันจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อย
มาถึงขั้นตอนสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ฉันยังไม่บอกใคร ให้ใส่กะปิเท่าหัวแม่มือคนทำ แตวน้ำลงไปนิดหน่อยแล้วใช้จ๊อนนีด
นีดจนละลายแล้วก๊องแก๊งก๊องแก๊งซะหน่อยแล้วก็ถอกลงไป
ไม่เชื่อก็ลองดู สูตรนี้คืออร่อยมากทุกคน
สเต็ปต่อมาก็น้ำล้างถ้วย อารมณ์เหมือนน้ำล้างครก
รสชาติออกเค็มหวานมันแล้วต้องขอเพิ่มเปรี้ยว ใส่มะเขือส้มซอยลงไป
ปิดท้ายด้วยซอสหอยนางรมคือจบ
หลายคนอาจสงสัยหน้าตาประมาณนี้รสชาติจะประมาณไหน
เนี่ย ตักขึ้นจากกระทะร้อนๆ
ฉันรีบปั้นข้าวเหนียวจกลงไป
รสชาติโคตรถูกใจ ฉันรีบหีบน้ำตาม